การแต่งบ้านสไตล์ของโบก็จะเป็นแบบอย่างนี้ค่ะ ก็คือดูเป็น English Country เป็น Vintage พอดีชอบของเก่า เคยได้มีโอกาสไปเรียนอยู่ที่อังกฤษก็ชอบ ก็เลย ตอนกลับมาก็เลยคิดว่าถ้ามีบ้านอยากจะแต่งสไตล์นี้ เพราะว่าเหตุผลที่ชอบสไตล์นี้คือ มันไม่ได้ดู คือมันมีหลายแบบที่เป็นวินเทจ แต่ว่าวินเทจที่ตัวเองชอบมันคือมันดูอบอุ่น มันไม่ได้ดูหรูหราอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมีการเอามาปรับนิดหน่อย
Posso resistir. Vem pra perto de mim. Faz o
คือแบบ modern ก็สวย แต่เวลา modern บางทีเราอยู่แล้วเกรงๆนะคะ
tudo acontecer.
อันนี้ก็คือบอกว่าอยากได้เป็นเตาผิง แต่อยากได้เป็นที่เก็บรองเท้า เขาก็จะแบบ ดีไซน์ทั้งฟังก์ชันทั้งดีไซน์ให้มันแบบ เข้ากันได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเลือกเองทุกชิ้นเลยในบ้านนี้ค่ะ
Declaração de amor, te espero no farol pra ver o sol se pôr, fazer amor, fazer amor. Dará. Sei que um dia vai
ถ้าจะฝากถึงคนที่ชอบแต่งบ้านบอกว่าไม่ต้องเป็นสไตล์นี้ก็ได้นะคะ ทุกสไตล์เลยเนี่ย สำหรับตัวโบเองวิธีการเลือกคือเมื่อเรารู้แล้วว่าเราชอบแบบไหนเนี่ยเวลาเราไปเลือกของเนี่ยก็คือจะต้องจินตนาการออกในหัวว่าไอ้แบบเนี้ยเมื่อมาตั้งอยู่ในบ้านเราแล้วอ่ะมันใช่โบรู้แล้วว่าชอบแบบสไตล์เนี้ยวินเทจเวลาเราเลือกของแต่งบ้านเราก็จะดูแล้วว่ามันใช่สไตล์เนี้ยแล้วก็บางทีคิดก่อนว่าถึงแม้บ้านยังไม่เสร็จแต่คิดก่อนว่าซื้อมาแล้วจะมาวางตรงไหนของบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนแหล่งที่ซื้อเนี่ยถ้าเกิดยังไม่ค่อยเชี่ยวชาญมากโบแนะนำค่ะ ก็คือดูตามนิตยสารที่เป็นนิตยสารแต่งบ้านทุกอย่างเลยนะคะ คือโบมีเยอะมากก็คือเราดูว่าเขาจะมีแนะนำว่าอันนี้อยู่ตรงไหน แล้วพอเราไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วอย่างของโบเนี่ย ไปดูมาหมดทุกที่จริงๆตั้งแต่ตลาดขายของเก่า เจเจจนถึงแบบอยู่บนห้างแบบพารากอนอะไรเงี้ยก็ดู ซึ่ง สำหรับโบเองไม่ได้ติดอยู่กับราคา แต่ติดอยู่กับว่าเมื่อซื้อมาแล้วมันเข้ากับบ้านได้ไหม ซึ่งบางชิ้นในบ้านเนี้ยมีตั้งแต่หลักสิบจนถึงแบบหลักหมื่น หลักแสนก็มีค่ะ แต่ว่าแบบเราไม่ได้ติดเรื่องราคา คือเราซื้อมาแล้วเราชอบ แล้วรู้สึกว่ามันใช่สไตล์ เมื่อมันเข้ามาอยู่แล้วมันแบบอยู่กันได้แบบกลมกลืน อันนั้นน่าจะเป็นทิปที่อยากจะฝากไว้อะค่ะ
Xaranana, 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 xaranana.